สวัสดีครับพี่น้อง อยู่กับอาจารย์ตอนแสกหวานนะครับแสงทองฟินแลนด์ เมื่อคืนนี่ฝนตกครับ ไปไต่ ไปได้วัตถุดิบมานะครับต้ม <laughs> ไปไต่มาแต่ตลาด ก็เลยว่าสิเฮ็ดต้มกบ กินกับ น้ำตาผีเผดจะหน่อยนะครับผมมี
เดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้มกบหรือต้มอึ่งครับ
โอ้ต้มอึ่งครับต้มอึ่งต้มอึ่งต้มอึ่ง้ต้มอึ่ง
บอกไหม โอ ครับครับครับผม
อัน เบิดครอบครัวบ่มีผู้ใดกินนำนะครับก็สิได้ต้มกินผู้เดียวนะครับ
มีผิดพลาดกันแน่ครับ
กับน้องชายลงมาหามื้อนี้ก็สิต้มสู่น้องชายอาจกินนะครับ วัตถุดิบหลักๆก็ มีนี่นะครับ อึ่งนะครับ ทำการ ฌาปนกิจเพิ่นยังล่ะสังหารมันเรียบร้อยแล้ว นะครับ แล้วก็มี ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับผักชีก็คือเหี่ยวแต่พวกนี้เอาตามมีครับ ต้นหอมผักชีนะครับแล้วก็ พริกสดกระเทียม หอมแดง นะครับ ขาดบ่ได้ครับ นี่ใบมะขามอ่อน นะครับเพื่อให้มันออกสมๆหน่อยแต่ว่ากะทิใส่มะขามเปียกน้ำอยู่หรอกครับ ก็เอาน้ำไปข้างครับเดี๋ยว ตั้งเตาจะบาดกันเด้อพี่น้อง ครับไฟกระแดงดีนะครับ เดี๋ยวเอาน้ำมาข้าง นี่โอ้ยใส่เตาถ่านเลยครับมันจังแซ่บเฮ็ดกับข้าวอย่าใส่เตาแก๊ส ใส่เตาแก๊สนี่มันบ่ค่อยได้นะครับ ใส่เครื่องปรุง สมุนไพรครับ ใส่ ตะไคร้ลงไป แล้วก็ ข่านี่ถ้าเป็นข่าอ่อนได้ก็ดีนะครับ อ่อนเนี่ยบ่อ่อนเนี่ยซ้ำ คนเฮ็ดนะครับ อ่อนเนี่ยเฒ่าเนี่ย น้ำหอม ใส่หลายก็หอมหลาย ใบมะกรูดครับบัดนี้ ฉีกหยุมลงไปโลด ของปลูกเองทั้งเบิดนะครับบ่ได้ซื้อ บ่แม่นเจ้าของปลูกเลยครับผู้อื่นปลูก <laughs> ไปขุดเอาของเขามา <laughs> ข่าตะไคร้ใบมะกรูดมะขามเปียกครับใส่ลงไปก่อน ผสมเราจังใส่ใบมะขามน้ำลงน้ำข้น เสริมกันนะครับเกลือ แล้วก็หอมแดงครับพี่น้อง กินแซ่บๆมันต้องใจเย็นๆ โอ้ยฮ้อนเด้บาดนี้ น้องเอ้ย น้ำมากินแน่น้องคอแห้ง
มาแล้ว
ในการเฮ็ดกับข้าวนี่ คันอยากให้มันแซ่บก็ต้องกินน้ำนำนะครับมันคอแห้งครับ กินน้ำจักคำก่อน อ้ายน้ำยังคือมันท้องเลย
Oh no!
น้ำตาผีเผด มือสั่นเป็นจังซี่แหละครับยามแลงมา อันนี้เฮ็ดเป็นกับแกล้มนะครับบ่ได้เฮ็ดเป็นกับข้าว เฮ็ดเป็นกับแกล้ม กับข้าวก็เฮ็ดอย่างแนวอื่นเหลือพริกสดครับบัดนี้ สดใส่จักหน่อย โอ้เจ้าก็ถ่ายคนนำแหน่เจ้าอย่าไปถ่ายแต่หม้อเลยถูกไปเห็นว่าก็ได้ ใส่พริกสดจักหน่อยครับ เพื่อรสชาติที่ดียิ่งขึ้น แต่ว่าคันมีผู้เฒ่าหรือเด็กน้อยกินนำก็บ่ต้องใส่ก็ได้ครับ เผ็ดมันสิกินบ่ได้ บ่ต้องใส่หลายนะครับบักพริกถ้าบ่เผ็ดก็กินกับเอา แซ่บบาดนี้ รอน้ำเดือดจะเข้าครับเดี๋ยวเอา จังสิเอาอึ่งมาลงในหม้อนะครับ น้ำเดือดดีแล้วครับผม บาดนี้ก็เป็นการ เอาวัตถุดิบเราลงนะครับบ่ฮู้ว่า มันไข่หรือบ่ไข่บางตัวมันก็อาจจะไข่บางตัวมันอาจจะบ่ไข่ครับ แต่ว่าถ้าตัวใดมีไข่มันสิ แซ่บ แต่ผมคำเบิ่งแล้วคือ บ่ค่อยไข่หรือมันไข่ออกเบิดแล้วก็บ่จักครับ บ่รู้นะครับเพราะว่า ในการ คั่วอึ่งนี่เราบ่ได้ผ่าท้องมันเนาะ คำเบิ่ง อ๋อตัวนี้บ่ทันตายอยู่ โอ้ย ไอ้บาปเด้อ อ๋อตาย บ่ได้เป็นการทรมานสัตว์เด้อครับเฮาเฮ็ดกับข้าวกิน บางคนปฏิว่าโอ้ย เฮ็ดบาปมันเถอะเนาะทรมานสัตว์เถอะเนาะบ่แม่นการทรมานสัตว์เด้อครับเด้อ เฮ็ดกับข้าวกินครับ เอาเดี๋ยวเอาทัพพีจักบาทก่อนคนเอาทัพพีมาคนจักบาทก่อน โอ้ เหยียดขาเกียร์เนี่ย ขาเหยียด ขาสีฝ่าเกเรเลย เป็นตาแสบบ่ครับพี่น้อง เป็นตาแสบอยู่นะแต่เก่า ผมว่า คนอีสานบ้านนอกคอกนาครับมีหยังก็กินนะครับ แห่งยุคนี้แห่ง ยุคที่เศรษฐกิจบ่ดีก็มีหยังก็กินไปครับเลือกกินบ่ได้ แต่ผู้มีเงินก็ผู้มีฐานะแล้วเพิ่นก็เลือกกินได้นะครับแต่ว่าเราบ่มีฐานะ มีแหละครับฐานะก็ได้ฐานะยากจน แต่มีหยังก็กินไป พยายามตักเอา ฟองมันออกนะครับฟองพยายามตักออกให้เบิดเลยเพราะว่าความคาวของมันจะอยู่ที่ฟองนะครับแล้วเอาฟองออกให้เบิดมันก็จะบ่ค่อยคาวแล้วมันก็ลดความคาวลงนะครับ แต่ว่าเอาใส่สมุนไพรหลาย มันก็อันนี้แหละครับ เครื่องเรามันถึงอยู่ โอ้ตัวนี้ไข่ครับพี่น้องเห็นไข่มาแล้ว <laughs> อย่างน้อยๆก็จะได้กินอึ่งไข่อยู่หรอกครับตัวหนึ่งสองตัวอยู่คิดว่า แล้วก็รอให้มันเปื่อยครับเราจะมาปรุงแล้วก็ชิมกันนะครับ ครับเฮาก็กะว่าอึ่งสุกเนาะครับเนาะประมาณ จัก10นาทีนะครับให้มันสุกๆบาดนี้ก็มาทำการปรุงครับ เพิ่มรสชาตินะครับโดยกระเทียมเจียวนะครับความกลิ่นหอม กระเทียมเจียว อันนี้ผมไปเจียวเตาแก๊สบางหัน เพราะว่าเตาถ่านมีเตาเดียวก็เลยบ่ได้ ใส่กระเทียมเจียวลงไป เทียมนี่เจียวเองนะครับตำแล้วก็เจียวเองเจียวเหลืองๆ ใส่กระเทียมเจียวลงไปมันจะกินมันจะแตกต่างเลยนะครับ รสดีจักหน่อย น้ำปลาฟิชซอส เกม สำคัญครับนี่สิ่งสำคัญเลยนะครับโมโนโซเดียมกลูตาเมต ผงนัวครับใส่หลายแสบหลายใส่หน่อยแสบหน่อย บางคนบ่กินผงชูรสนะครับย่าน แต่ว่าผมว่าใส่หลายแสบหลายใส่หน่อยแสบหน่อย ไอติมก็อยากเข้ากล้องนำไอติม มาดูอะไรนี่ นี่ครับหัวใจสำคัญของต้มอึ่งคันขาดตัวนี้ไปนี่คือ รสชาติจะบ่ได้เลยนะครับต้องเป็น ใบ มะขามอ่อน ใบมะขามอ่อนก็จริงครับแต่ว่ามันจะให้รสชาติที่เปรี้ยวเปรี้ยว บ่คือบักนาวนะครับเปรี้ยวแบบ ส้มแบบ ส้มธรรมชาติของใบบักขามนะครับ แต่ว่าคันสิใส่แต่ใบบักขามอย่างเดียวก็ รสชาติก็จะบ่ค่อยได้ปานใดต้องใส่บักขามเปียกนำ แล้วก็ต้นหอมผักชีครับ พอดีผมเก็บของอ้าวมีอยู่ไสละบาดนี้ ผมเก็บของเก่ามาแต่ในตู้เย็น มันก็หลายมื้อแน่นะครับอยู่ในตู้เย็นแต่มันหลายมื้อแน่มันก็ ยุบลงไปเหี่ยวลงไปยุบลงไป ลงไปเลย น้ำกินกินในตอนถึงเรา แล้วก็สิ่งสำคัญครับสำหรับการต้มแซ่บนะครับนั่นคือใบกะเพรานะครับถ้าเป็นก้านสีเทาสีดำได้ก็ยิ่งดีนะครับบ้านเฮาเอิ้นกะเพราแหล่นะครับ บางบ้านแถวร้อยเอ็ดเขาจะเอิ้นว่า ผักอีตู่ไทยนะครับแต่ว่า บ้านผมเอิ้นใบกะเพราอยู่ยังเอิ้นใบกะเพราอยู่นะครับ มันจะเฮ็ดให้กลิ่นของ ต้มอึ่งนี่ สุดยอดยิ่งขึ้น หอมยิ่งขึ้นนะครับ โอ้ยห่อนขา ถ้าว่าได้ที่แล้วก็ชิมครับอันนี้ โอ้ยแสบครับเปรี้ยวเข้ม เผ็ดกำลังดี ได้ที่แล้วครับ เดี๋ยวจะยกขึ้นเสิร์ฟซะละครับบาดนี้เดี๋ยวไป เตรียมสำหรับกันนะครับพี่น้อง มาครับพี่น้องบาดนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ต้มอึ่งไข่เฮา อย่าเอ้ยขาเหยียดแก <laughs> เหยียดขาเกียเนี่ย
สี่ขาขึ้นฟ้า
ขาขึ้นฟ้ากีรีกาดา เดี๋ยวเลยครับ
หอมห่วยห่วยเลย
หอมห่วยๆโอ้ยมาเด้อพี่น้องเลย มาเด้อครับเบิดสุขุสุคน นี่ละ ต้มอึ่งสูตรอำนาจเจริญ
กินเลย
โอ้ยคอแห้ง <coughs> กินน้ำก่อนพี่น้อง โอ้ยจะไปซื้อน้ำยังมาดอกคิ้วกับคิ้วเพี้ยนกับเพี้ยน น้องใส่ลงเหรียญน้ำครับมื้อนี้ก็เลยเฮ็ดเมนูพิเศษ
มามามาครับพี่น้อง
สู่น้องใส่เอาซีมเฮาน้องซีม ตัวไหนเนาะไข่เนาะ
นี่ ปลา
โอ้ขายเหยียดแก
ขาสี่แกแดเลย
ขาสี่แกเรียเลย โอ้เสียบ เสียบครับเสียบเสียบ รับรองรับประกันได้ว่าเสียบไข่พร้อมนั่นผมมาแล้วมันต้องไข่
สุดน้ำก็แซ่บล่ะ
อันดับแรกต้องกินไข่มันก่อน
กินขาบ่ได้บ่
ได้ สุดยอดครับพี่น้องเลย อย่างเนาะนี่เนี่ยใบคือขุ่นๆเนาะนี่เนาะ โอ้ไผ่ตู้ไผ่ตู้
ไอ้ตูไอ้ตูเล่า
ไผ่ตู้ลาว
โอ้
โอ้ย
คือเห็ดคือกินบ่เป็นแต่ว่า
เสียบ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  เสียบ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  กินข้าวโอยมันก่อนกินข้าวโอยมันก่อนอาจารย์อาร์ต
โอ้ยนี่แหละผมมักขาอ่อนเขาเอิ้นขาอ่อน
ขาอ่อน
มักแท้ๆได้ครับผมขาอ่อนโอ้
เออแมนคนน่ะคือคนนี่แหละคนครับ แต่เห็นขาอ่อนแล้วมันดีกว่าหมู่
อืม
แต่ว่า นานแล้ว
บ้า การันตีว่าสุดยอด
ก็ มีหยังก็กินนะครับเพราะว่า เศรษฐกิจบ้านเฮามัน นี่เนาะช่วงนี้เนาะสถานการณ์โควิดนะครับเศรษฐกิจบ่ดี ทำมาหากินก็ ทุกสาขาอาชีพก็ลำบากไปตามๆกันครับ บ่ว่าแต่ไผนะครับ มีหยังก็ พอกินได้ก็กินไป พอประทังชีวิตไปครับบ่ตาย ก็ รอชมในคลิปหน้านะครับ ว่า ผมก็สิหาแนวมา เฮ็ดกินแต่ว่าก็สิเป็นอาหารพื้นบ้าน
ครับ
นะครับ เพราะว่าบ่ได้กินหรูกินเลิศแบบอยู่ใน ภัตตาคารอยู่ในร้านคือหมู่เพิ่นดอกครับ เงินบ่มีนะครับ กินส่ำเจ้าของมี กินส่ำอยู่ได้ ก็จั่งใดก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ช่องอาจารย์ต๊อดแซกหวานนำไปเด้อครับเด้อ เพื่อโตนมือแซกเฒ่าๆ เขาไก่สิไล่ออกกันละ <laughs> เพราะว่ามีแต่คนหนุ่มนะครับอยู่หั่น
กด Subscribe บ่
มีพ่อใหญ่ตอดเฒ่ากว่าหมู่
กดซับตะไคร้บ่เขาเอิ้น
นะครับ กด ซับหัวที่ไข่ ครับผมพ้อกันคลิปหน้าครับ ว่าที่ผมสิหาแนวมา เฮ็ดกินแซ่บๆอีกนะครับ แต่ว่าหันสิเป็น ประเภทอาหารอีสานบ้านๆนะครับ ว่า สิเป็นเมนูใดก็ยังติดตามเบิ่งนะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้เนาะอาจารย์อาร์ตเนาะครับผมสวัสดีคร
ครับ ครับผมสวัสดีครับ
ับ